สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมไอชิงนะผม วันนี้นะผมก็จะมาสอนวิธีการชุบบัตร แต่เราจะมากินของมันนะ ดูนะวิธีการดังนะครับผม เฮ้ย ซูมมาทางนี้ดิ อย่างนี้เราวิ่งไปครับ วัตถุดิบนะครับผมก็มีมะยมแล้วก็อะไรนะลูกอันนี้ ก็ช่างมันก็แล้วกันนะ แต่ก็ไม่พูดดิที่นี่นะ แล้วก็มีมะม่วง อันนี้มะม่วงนะครับ ใหญ่เท่าหน้าผมเลยนะ ใส่ลงไปนะผม ใส่ลงไป แล้วก็ลูกมะยมกับลูกอะไรไม่รู้นะครับ รวมกัน โอเคดูนะครับ เยอะมากเลยนะ เทใส่เลย ทำเสร็จแล้วนะครับ มันต้องอร่อยแน่ๆเลย ขออภัยในการที่เมื่อกี้ไม่ได้ทำเครื่องปรุงให้ดูนะครับ ขอไปจริงๆ กินเลยก็แล้วกัน แม่ผมอ่ะ น้ำลายไหลเลย เนื้อแดงๆนะ อร่อยจริง อยากกินหรือเปล่าคุณดู ถ้าอยากให้ทำแบบนี้กินต่อ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปหน้าจะให้ทำอะไรคอมเมนต์มานะผม ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย